ตอน โอละพ่อ ดูอะไรอยู่นะวิเชียรมาศการละเล่นระเบงจ้ามหรสพหลวงตั้งแต่สมัยอยุธยาไม่ได้หาดูกันได้ง่ายๆนะเฮ้อนั่นไงมาแล้ว
โอละพ่อขอถวายบังคม โอละพ่อขอถวายบังคม โอละพ่อเทวันมาบอก โอละพ่อเทวันมาบอก
เสียงดังกังวานกันดีจังโอ้โห อ้าวทำไมโทรทัศน์ดับซะล่ะแบบนี้ฉันก็ไม่รู้นะสิว่าโอละพ่อคืออะไรโอละพ่อโอละพ่อ
โอละพ่อเป็นคำขึ้นต้นบทร้องและรำในการละเล่นระเบงที่วิเชียรมาศกับก้าวแต้มเพิ่งดูไปนอกจากนี้คำว่าโอละพ่อยังเป็นสำนวนหมายถึงกลับเป็นตรงกันข้ามเป็นสำนวนที่มักใช้กับเรื่องที่มีการเข้าใจผิดกันเช่นเรื่องที่พ่อให้ข่าวว่าลูกพามาทิ้งไว้ผู้คนจึงประณามลูกใจร้ายแต่ข้อเท็จจริงกลับกลายเป็นเรื่องโอละพ่อว่าพ่อหนีออกจากบ้านแต่พออยากกลับบ้านก็กลับไม่ถูก
อย่างนี้นี่เอง โทรทัศน์เปิดไม่ติดหรือว่าไฟดับ
ฉันว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกจ้ะ
โธ่ฉันก็นึกว่าไฟดับโอละพ่อเป็นว่าก้าวแต้มนั่งทับรีโมท ระเบงก็จบแล้วด้วยก้าวแต้มนะก้าวแต้มระเบงจบแล้วก็ยังมีอย่างอื่นให้ดูอีกตั้งเยอะแยะนี่นาสารคดีกีฬาถ่ายทอดสดหรือละครที่เธอชอบดูไง จริงด้วยเรื่องนี้ก็สนุกก้าวแต้มกับสีสวัสดิ์ก็มาดูด้วยกันสิเร็ว สนุกจริงๆเลยพระเอกกันเลย โถ่ ต้องดูละครกับวิเชียรมาศอีกแล้วเหมียว